สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องนะครับผมผู้ใดยังท่านได้มีตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับ สามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้เด้อพี่น้องนะครับ ฝากไว้อีกจากหนึ่งช่องทางก็แล้วกันนะครับ มีตัวเลขแนวทางหลายหมองหลายบอลหลายสำนักเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน มักชอบสำนักใดเลือกสำนักนั้นเป็นสำนักหลักพี่น้อง ส่วนสำนักอื่นๆเฮากับเบิ่งเป็นแนวทางประกอบกันนะพี่น้องเนาะคลิปนี้นะครับดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางล่าสุดนะครับของปูสี่สิบบนอย่างเดียวพี่น้องนะครับ ปูให้มาเป็นชุดบนงวดที่ผ่านมานะครับผม เอฟ ซี หลายท่านอาจจะได้ติดตามรับชมของปูเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเดี๋ยวดอลลาร์จะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนำกัน นี่ครับพี่น้องเป็นลายมือของปูนะครับผมที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปในงวดก่อนนะครับ ชุดบนปูไหมานะครับ เป็นชุดจับคู่นะครับ ชุดจับคู่ของปูน่าเสียดายพี่น้องนะครับ เกือบแตกสามตัวหลุดไปนะครับผมแต่ว่าชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มที่อยู่เรื่องด้านบนเนาะพี่น้องนะครับ ปูไหมาเป็นหลักสิบกับหลักหน่วย หลักสิบก็มีศูนย์หนึ่ง สาม ห้านะครับ หลักหน่วยก็มีหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ดถ้าจับคู่กันนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดสิบหกคู่สิบหกชุดพี่น้องนะครับ ผมก็มีศูนย์ สี่กับสาม หนึ่งอยู่ในนั้นพร้อมนะครับคันเขาจับคู่แบบชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมแต่ว่าปูคัดเน้นมาให้ก็หลุดไปสำหรับชุดคัดเน้นแต่ชุดเต็มของปูนะครับก็ ถือว่าเดินดีคือเก่านะครับ ผมเดี๋ยวเขามาเบิ่งงวดนี้กันพี่น้องนะครับ ผมงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับดอลลาร์ได้มาแล้วตัวเลขแนวทางของปูนะครับทางทีมงานได้กรุณานำส่งมาให้ขึ้นหน้าจอมาให้เบิ่งนำกันเลยข้างๆกันนี่แหละพี่น้องนะครับผม อ่านี่ครับผม ลายมือของปูที่ทางทีมงานได้กรุณานำส่งมาให้นะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ปูไหมา เป็นหลักสิบ กับหลักหน่วยนะครับ แต่หลักหน่วยนะมีสองสูตรพี่น้องหลักสิบนะมีอยู่สูตรเดียวดอลลาร์ที่เขียนให้เบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะนะครับผม เขียนโลโก้ปูก่อนนะครับ ปู สี่ศูนย์นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกเจ็ดนะครับผม ปูไหมานะครับ หลักสิบมี ศูนย์ นะครับห้า เจ็ด เก้านะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับมีสอง สูตรหนึ่ง สอง สี่ ห้ากับ หนึ่ง สอง ห้า แปด นะครับผม ปูเอาสองสูตรที่มาจับพี่น้อง เพราะมันตรงกัน ตรงกันหนึ่งสองห้าอันนี้คือหนึ่งสองห้านะครับผม ต่อไปนะครับกับเป็น ตัว จับคู่นะครับ เดี๋ยวเขียนหลักให้ก่อนนะครับอันนี้เป็นหลักสิบด้วยพี่น้อง หลัก สิบ บนนะครับ หลัก หน่วย บน ต่อไปเป็น ตัวจับคู่นะครับหกชุดตรงๆของปู่นะครับผม มีศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า นะครับ เก้าหนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้านะครับ หกชุดตรงตรง บนอย่างเดียวพี่น้องนะครับ หกชุด ตรงตรง นะครับของปู ชุดนี้บนอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักบ่ชอบนะครับตัวที่ปูจับคู่ให้พี่น้อง หกคู่หกชุดนี้เป็นชุดคัดเน้นนะครับ ปูคัดมาให้ตามสูตรนะครับพี่น้อง ถ้าบ่มักบ่ชอบนะครับ หลักสิบมีศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า หลักหน่วยหนึ่ง สอง สี่ ห้า หรือหนึ่ง สอง ห้า แปดนะครับผมสามารถเอาไป จับคู่ได้พี่น้องนะครับไปจับคู่ ตัวที่เขามักตัวที่เขาชอบได้ นะครับปูจับมาให้ปูจับหลักศูนย์กับหลักเก้าที่เป็นหลักสิบนะครับ เป็นตัวเด่นสุดนะครับหากับเจ็ดปูบ่ได้จับให้เด้อพี่น้องนะครับผม แล้วก็ปูเอาตัวเลขที่มันตรงกันนะครับหนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง ห้านะครับมาจับเป็นหลักหน่วย นะครับผมหกคู่หกชุดที่ปูคัดเน้นนะครับ พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมขันมักขันชอบเขาก็จังเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ขันบ่มักบ่ชอบนะครับ ตัวที่ปูจับให้ก็ตามนี้เลยพี่น้อง หลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วย ชุดนี้บนอย่างเดียว แต่งวดที่ผ่านมานะครับ มาทึ่งบนทึ่งล่างนะครับ ชุดเต็มของปู ขอบพระคุณที่มาทุกท่านนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับผม แล้วก็กราบสาธุปู สี่สิบ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ให้กับ เอฟ ซี ให้กับญาติโยมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับผม อยากรู้รายละเอียดว่าปูคุยอย่างแน่กับทีมงาน สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังใดทางทีมงานทุกทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทาง อยากเห็นตัวเลขแบบเร็วๆไวๆจอยๆจันๆสันๆ เขามาติดตามทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้นะครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทั้งช่องนะครับ อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้านะครับ ว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน คลิปวิดีโอสั้น short นะครับคันผู้ใดอยากเห็นตัวเลขเลยนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ของดอลลาร์ชาแนลจะลงทั้งคลิปวิดีโอสั้นคลิปวิดีโอยาวนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับ แคปหน้าจอเลยปู่ สี่สิบ นะครับผมแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ